กำลังกินต้มข้าวเปียก ต้มข้าวเปียก ต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ ใส่กุ้งแล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ อากาศก็ฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ บาดนี้ โอ้ย จั่งแม่นเข้ากัน <laughs> ลืมหักเส้นซะก่อนจั่งต้ม เส้นยาวโพด กินยาก ใส่หมากแครอทนำเด้อพี่น้อง โอ้ย คิดผิดแล้วค่ะ <laughs> ผิดพลาด ผิดพลาด เทื่อหน้าสิหักซะก่อน เส้นข้าวเปียก เส้นก๋วยจั๊บเป็นแบบแห้งค่ะ แบบสดคือบ้านเฮามันบ่มีเนาะพี่น้อง เส้นแซ่บดีค่ะ ซื้อมาติดบ้านไว้ตลอดค่ะ กินดีกว่าต้มมาม่าอยู่ค่ะ ต้มเทื่อละถ้วย สะดวกสบาย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวจุ๋มขอโตไปกินให้มันแล้วมันทั่วก่อน